สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติรับมอบรถวีลแชร์จากมูลนิธิศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายค่ะ ที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนางไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี นายอภิคุณศิลคุณชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล และรักษาการผู้อำนวยการกองการแพทย์ ให้การต้อนรับนายวิลสันและนางอลิซาเบธวอร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรม มูลนิธิศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย และคณะที่ได้ร่วมกับ Living Water ภูเก็ต เหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต นำรถวีลแชร์จำนวน ห้าสิบ คัน ส่งมอบให้กับสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ เป็นสื่อกลางนำมามอบหน่วยงานสถานพยาบาลในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน สิบสอง แห่ง โดยมีนางสาวสุดใจเครือวณิชธรรม หัวหน้าสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติ และตัวแทนสถานพยาบาลในพื้นที่ร่วมรับมอบ โดยรถวีลแชร์นี้จะนำไปใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งจะแบ่งให้สถานพยาบาลแต่ละที่ตามแต่ความต้องการ